ผมคิดว่าตอนนี้เสี่ยงเกินไปนะครับในการที่จะไปลงทุนกับระบบที่เรียกว่าล้าหลังแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าโลกตอนนี้ก็หันออกจากฟอสซิลกันหมดนะครับ
อืม
ในภาวะที่เรากำลังต้องแข่งขันในเรื่องของความเป็นสีเขียวนะครับ carbon footprint ของ Product ของเราของผลิตภัณฑ์ที่เราส่งออกต่างประเทศเนี่ยก็ถูกจับตาจ้องมองนะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือประเทศอื่นๆ
อืม
ก็ยังมองอยู่ว่าประเทศไทยเนี่ยน่าลงทุนหรือไม่ ไฟฟ้าของเราสะอาดพอหรือไม่นะครับเพราะว่าไฟฟ้าที่สกปรกหรือว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์สูงเนี่ย
อืม
footprint สูงเนี่ยนะครับ
อืม
ท้ายสุดก็จะส่งไปถึง Product หรือว่าสินค้าที่ผลิตออกมาด้วยครับว่ามี carbon footprint เท่าไหร่ครับแล้วก็จะเป็นอัตราภาษีที่ถูกกำหนดตาม
อืม
carbon footprint นั้นนะครับนั่นมันก็เป็นต้นทุนสำคัญของธุรกิจที่ต้องส่งออกครับ
ค่ะ อืม คือดูแล้วมันคุ้มไหมคะกับสิ่งที่รัฐบาลบอกว่า เฮ้ย ฉันต้องทำแบบนี้แหละ เพื่อที่จะได้แบบมีอะไรไปเจรจากับทางสหรัฐในเรื่องของสงครามภาษี
ครับ
แต่มันคุ้มไหมกับหลายอย่างที่มันตามมาเป็นหางว่าว อย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยค่ะ
ถูกต้องครับ
อืม
ผมก็คิดว่ามันไม่คุ้มนะครับ จริงๆแล้วยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากเลยนะครับ ที่เราสามารถซื้อสินค้าจากสหรัฐได้นะครับ
อืม
สินค้าที่เราไม่สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ และเราอาจจะเป็นเครื่องจักรอะไรที่สามารถนำเข้ามาเพื่อสร้าง จี ดี พี หรือมูลค่าการลงทุนในประเทศ
อืม
อันนี้ยังน่าเจรจาซื้อมากกว่านะครับ
ค่ะ
ในขณะที่ LNG เนี่ยนอกจากซื้อมาแล้วเนี่ยมันยังไปปิดกั้นศักยภาพการพึ่งพาตนเองด้วยพลังงานหมุนเวียนในประเทศด้วยนะครับ
อืม
มันไม่ได้ส่งผลแค่เฉพาะค่าไฟที่แพงขึ้นเฉพาะหน้าเท่านั้น ผมก็เลยว่าอันนี้อาจจะเป็นการเคลื่อนที่ไม่ค่อยจะดีนักนะครับครับ
อืม แต่ถ้าเราไปดูเนี่ย มันอาจจะ อันนี้อาจจะกลายเป็นข้ออ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าถ้าเราไปดูแผนลงทุนของปตท.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย ก็มีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องก๊าซธรรมชาติไว้ถึง แปดหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท ซึ่งก่อนหน้านี้คนก็แบบตั้งข้อสังเกตอยู่แล้วว่า
อืม
ไอ้พลังงานนี้มันกำลังล้าหลังไปเรื่อยๆ ทำไมยังลงทุนตรงนี้มาก มันก็เลยมาสอดรับกับตรงนี้หรือเปล่า อาจารย์มองไงคะ
ใช่เลยครับเพราะว่าเรื่องของ
อืม
LNG เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเหมือนการซื้อแอร์เครื่องใหม่ มันก็เหมือนซื้อแอร์เบอร์สามเบอร์สี่นะครับ
อืม
ในขณะที่ในตลาดเนี่ยเขาแอร์เบอร์ห้า สามดาวกันไปหมดแล้วนะครับ
อืม
อ่ามันก็เป็นการลงทุนที่จะดูล้าหลังจริงๆครับ แต่ผมคิดว่าทางออกหนึ่งของปตท.เนื่องจากว่าธุรกิจเขาผูกอยู่กับก๊าซธรรมชาติหรือว่าก๊าซเป็นหลักนะครับ
อืม ก๊าซอืม ค่ะ
นั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีความหวังนะครับว่าก๊าซที่มาลงทุนเนี่ยครับเป็นการส่งออกหรือเป็นหับที่ไม่ได้ขายในประเทศไทยนะครับ
อา
อาจจะซื้อมาขายไปแล้วก็ลักษณะแบบนั้นแทนก็จะไม่ได้ส่งผลกระทบมากครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอามาใช้ในประเทศเป็นหลักนะครับ
อืม
มันจะเกิดผลเสียตามมาอื่นๆ
อืม
ที่ปตท.อาจจะไม่ได้รับโดยตรงแต่คนอื่นต้องมาแบกรับแทนนะครับ
ค่ะ คือทางผู้บริหารปตท.เนี่ยพูดถึงสองส่วนนะคะว่าอาจจะเป็นหับอย่างที่ ที่อาจารย์พูดว่ามันก็ส่วนหนึ่งใช้แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะขายออกไป
อืม
แต่ประเด็นที่
ครับ
อยากจะชวนตั้งข้อสังเกตก็คือว่าการตัดสินใจของรัฐในครั้งเนี้ยมันอาจจะมีผลประโยชน์บางอย่างเกี่ยวกับกลุ่มทุนพลังงานเนี่ย เข้าไปด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจารย์คะ
อ่า ครับผมคิดว่าหลายฝ่ายก็คงเห็นตรงกันนะครับว่า
อืม อืม
รู้สึกว่าในจังหวะการเคลื่อนที่ของปตท.ในรอบนี้เนี่ยดูคล้ายๆกับว่าจะมีเอ่อ hidden agenda นะครับหรือว่ามีนัยยะอื่นแอบแฝงไว้หรือไม่นะครับ
อืม
อันนี้ก็กลายเป็นที่สังเกตในภาคส่วนหลายๆภาคส่วนครับรวมถึงองค์กรสภาองค์กรของผู้บริโภคด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ ทีนี้